กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการสมุนไพร DIY นะคะ รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้การทำสมุนไพรใช้เองในชีวิตประจำวัน วันนี้อยู่กับปุ๊กนะคะ แพทย์แผนไทยนะคะ ปุ๊กจะสอนท่านผู้ชมทำเครื่องดื่มจากกระชายค่ะ กระชายนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีรสขมเผ็ดร้อน ช่วยในเรื่องของอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ จุกแน่นท้อง ภูมิปัญญาโบราณเนี่ยมีการใช้กระชายนะคะ รักษาโรคในช่องปากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปากเปื่อย ปากเป็นแผล กระชายยังเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ช่วยบำรุงกำลังนะคะ ในท่านชายเนาะ กระชายยังมีการค้นพบว่าช่วยในเรื่องของจมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ แล้วก็ไซนัสอักเสบด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการนำกระชายขาวไปวิจัยในหลอดทดลองนะคะ พบว่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ วันนี้ปุ้งมาแนะนำสูตรการทำเครื่องดื่มจากกระชายนะคะ เพื่อใช้ดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กระชายนอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะคะ ยังมีเรื่องของข้อห้ามข้อควรระวัง การรับประทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยสามารถทำให้เหงือกร่นได้นะคะ แล้วก็เกิดภาวะใจสั่นได้ เนื่องจากตัวกระชายเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนนะคะ อาจจะทำให้เกิดแผลร้อนในได้หากรับประทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ครั้งหน้าปุ๊กจะนำสมุนไพรตัวไหนมาทำเป็น DIY นั้นฝากติดตามในเพจสมุนไพรอภัยภูเบศรวันนี้ถ้าใครนะคะนำสูตรนี้ไปทำที่บ้านนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากมาแชร์กันได้สำหรับวันนี้นะคะปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ